ถ้าเธออ่อนแอก็แพ้ไป ถ้าเธออ่อนใจก็
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย
เฮ้ย
บอกให้เอากระเป๋ามาหยุดดิ
เฮ้ยเราไป
บอกให้หยุดไงเว้ย
อ๋อ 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 อ๋อ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ไอ้จอน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อยากลองของเหรอ ฮะอยากลองของอยากตายใช่ไหม
โอ้ นี่เล่นมีดเลยเหรอ
ไม่กลัวเข้ามาดิ
กลัวดิวะมีดนะเว้ยไม่ใช่ไม้จิ้มฟันนะ
โอ้ยอีนี่กวนประสาท สักแผลไหมเอ้ยเอาเอาเอา เอา
ไหนบอกว่ากลัวไง
กลัวมีด แต่ไม่ได้กลัวแกไง เว้ย ขอบคุณค่ะ
เอาดาบใส่กุญแจมือเลยใส่ไป เฉยๆนะ
คุณรักคุณรักคะ
พี่รักเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
รู้แล้วฉันถามถึงโจรน่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห โดนไปเต็มๆสองดอก
คุณรัก
คะ
ตกลงไม่เป็นอะไรแน่ๆนะคะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะปลอดภัยดีค่ะ อ่ะ กระเป๋าค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะแต่จริงๆแล้วไม่น่าเสี่ยงแบบนี้นะคะเพราะว่ามันอันตรายมาก
อ้าวแล้วไม่เสียดายกระเป๋าเหรอคะ
เสียดายค่ะแต่ว่าแค่พูดตามมารยาทเฉยๆ
เอาเถอะค่ะถ้างั้นเราได้กระเป๋าคืนมาแล้วเราก็กลับกันดีกว่าค่ะ
ค่ะรีบกลับกัน
ไปค่ะ
คุณครับคุณครับคุณครับขออนุญาตนะครับ ขอเชิญทุกคนเนี่ยไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ฮะทำไมอะคะก็จับโจรไปแล้วไม่ใช่เหรอคะก็ไปสอบปากคำโจรสิคะ
ใช่ครับจับได้แล้วนะครับ แต่ต้องสอบปากคำคุณก่อนนะครับ เพราะคนร้ายเมื่อไหร่ไม่รู้จะฟื้นครับรบกวนด้วยนะครับ
โอ้ คุณรักยังกับซีรีส์เกาหลีเลยค่ะเหมือนพระเอกเกาหลีอะขี่รถเขาเข้ามาตอนจูบป่ะ
เป็นไงกันบ้างเนี่ย
ได้กระเป๋าคืนแล้วค่ะแล้วโจรก็โดนจับแล้วด้วย
ถ้าพูดได้ถูกอะคือสลบยังไม่ฟื้นเลยต่างหาก
ทำไมพี่รวิทย์ทำกับพิมพ์แบบนี้พิมพ์ไม่ยอม
พิมพ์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 ใจเย็นๆก่อนลูกใจเย็นๆกรี๊ดมากๆเดี๋ยวเจ็บคอนะ
พิมพ์ไม่สนค่ะคุณพ่อเจ็บคอก็ไปซื้อยาอมมาได้แต่พี่รวิทย์สิคะพี่รวิทย์พิมพ์จะไปหาซื้อได้ที่ไหนคะ
โหลูกช่างหัวมันเถอะเลิกคบกับคนบ้านนั้นได้แล้วมันคบไม่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกอะ
ไม่เอาอะค่ะคุณพ่อพิมพ์รักพี่รวิทย์พิมพ์อยากได้พี่รวิทย์พิมพ์อยากได้เขาเป็นหลัวค่ะคุณพ่อค่ะอยากได้เขา
พิมพ์พิมพ์ลูกเป็นลูกผู้หญิงนะพูดแบบนี้ไม่ดี
ไม่สนค่ะ พิมพ์อยากได้พิมพ์ต้องได้พ่อต้องจัดการให้พิมพ์นะคะคุณพ่อ
พิมพ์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 จะให้พ่อไปจัดการยังไงไอ้รวิทย์มันมีเมียไปแล้ว
นะคะ มีได้ก็ต้องเลิกได้สิคะคุณพ่อก็ไปจัดการให้มันเลิกกับพี่รวิทย์สิคะ พิมพ์แพ้ไม่ได้นะคะคุณพ่อ
ไม่เอาแล้วพ่อไปทำงานก่อน
คุณพ่อ ทำไมคุณพ่อไม่ช่วยลูกสาวตัวเองเลยอะคะคุณพ่อคะคุณพ่อ
พิมพ์พิมพ์ เลิกสนใจคนบ้านนั้นได้แล้วนะ ผู้ชายดีๆที่คู่ควรกับลูกยังมีอีกเยอะ
โอ๊ยไม่เอาอะคุณพ่อกลับมาก่อนคุณพ่อ ฉันไม่ยอมหรอกพี่รวิทย์เคยเป็นของฉันมาก่อน จะให้ใครหน้าไหนมาชุบมือเปิบได้ยังไง คอยดูนะ
คุณพิมพ์ คุณพิมพ์พูดกับเพียรเหรอคะ
ใครใครบอกแกไปออกไปเลยอยากทำอะไรก็ทำสิ
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยคุณอะไรเนี่ย อุ๊ยคุณไปโอ้ยนี่คุณจะขอบใจเนี่ยก็ไม่เห็นต้องลากมาอย่างพระเอกจำเลยรักเลยนี่ฮะ
ใจบ้าอะไรจะลากมาด่าเนี่ย
เอ้าจะด่าทำไมเนี่ยคนอุตส่าห์ช่วยนะเมื่อกี้นะเอ้ยนี่นี่เลยยัดใส่กระเป๋าแล้วก็ปา
นี่คุณพอ คิดว่าตัวเองเก่งนักหรือไงเนี่ยฮะ ถึงได้กล้าบ้าบิ่นขนาดนี้ คิดว่าตัวเองเป็นตำรวจเหรอหรือว่ามีของดีแทงฟันไม่เข้าอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยนี่คุณเป็นไรเนี่ยฮะใส่มาเป็นชุดเลยสติดีปะเนี่ยฮะ
คุณนั่นแหละสติดีหรือเปล่ามีผู้หญิงที่ไหนเขาวิ่งไล่โจรเอง
เออคุณรักครับ คือพี่วิทย์เขาเป็นห่วงนะครับ เพราะมันอันตรายมาก
แต่ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยคะ
แต่ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะเอาหน้าที่ไหนไปเจอลุงคุณ แล้วไอ้จอร์ดอะ ใครจะดูแล นี่ คิดอะไรตื้นๆ
เออเอาละครับทุกคน ปลอดภัยก็ดีแล้วครับของก็ได้คืนถือว่าคุณรักเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณวิทย์คือคุณรักอะเก่งมากๆเลยนะคะทั้งแตะทั้งต่อยทั้งศอกหู โจรอะจนสลบไปเลยค่ะ
เดี๋ยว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 ครับ เรามาไม่ทันเห็นไม่ใช่เหรอครับนะซันมี
จอร์จคือ นาซอนเมียก็คือเดาเอาอะค่ะว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
โอเค ถ้าไม่มีอะไรก็ดีละ งั้นกลับบ้านเถอะ แล้วคราวหลังจะทำอะไรแบบนี้เข้าใจไหมรักฟ้า
นี่ฉันต้องเชื่อคุณด้วยเหรอ
ต้องเชื่อสิ เพราะตอนนี้คุณอยู่ในฐานะเมียของผม
คนไรวาคะ มีความหวานนะ <coughs> คุณวิกับคุณรักคะคือตอนเนี้ยเราต้องรีบไปสถานีตำรวจแล้วก็รีบกลับบ้านค่ะ นะ
ใช่พี่ เพราะมีเรื่องตื่นเต้นชุดใหญ่ รอพี่อยู่แน่นอน
คุณ ไม่ลงเหรอร้อนจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ ลงเถอะ
มีอะไรพี่
ถ้าเกิดว่าใครมีเสื้อเกราะหรือเสื้อกันกระสุนเนี่ยหยิบออกมาใส่ไว้ก่อนได้เลยนะ
ทำไมครับกลัวโจรมันตามมาล้างแค้นเหรอ
น่ากลัวกว่านั้นอีกเว้ย
แล้วอะไรอะครับ
ไม่ว่า
ครับพี่
แกเข้าไปก่อนเลย
เอาพี่พี่เข้าไปก่อนดิ
นี่ ซอนมี ผมว่า ซอนมีเข้าไปก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าคุณแม่ไม่ทำร้ายผู้หญิงหรอกนะ
อุ๊ยคุณพูดอะไรอะคะซอนมีไม่เข้าใจเลยอะค่ะซอนมีภาษาไทยไม่แข็งแรงนะคะ
ไม่แข็งแรงอะไรพูดปลอเลยเนี่ย
พี่ พี่เข้าไปเลยคุณแม่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนบอกไม่เหมือนเดิมแล้วไงฮะหลอกกันดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย มาไปไหนฮะ
ค่ะคุณลวิทย์
นี่มานี่เรายังไม่ได้เคลียร์กันเลยนะที่ทิ้งซอนมีกับรักฟ้าที่ตลาดอ่ะ
ใช่ใช่
เออคุณคุณลวิทย์คะมารีแค่ทำตามคำสั่งคุณผู้หญิงค่ะอย่าทำอะไรมารีเลยนะคะ
ไม่ได้ถือว่าสมรู้ร่วมคิดกันแต่ถ้าเกิดว่าถือว่าเป็นการชดเชยนะมารีมารีต้องนำเข้าไปก่อนเลย
ไปเลยไป
ไป มารีไม่ไปค่ะมารีไม่ไป
คุณแม่ครับ
มารี
มาแล้วคุณแม่
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่จะไปไหนก็ไปกันเลยไอ้ลูกไม่รักดีเห็นขี้ดีกว่าไส้เห็นเงาะดีกว่าลำไยเห็นผู้หญิงอ้อๆดีกว่าแม่ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีกต่อไป
วาช่วยด้วย
เอา เล่ามาไปรู้จักกันได้ยังไง
คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับ
แย่ที่สุดไม่รักนวลสงวนตัวเอาซะเลย
เดี๋ยวคุณแม่ยังไม่ได้เล่าอะไรเลยครับ ใจเย็นครับนั่งลงก่อน คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมกับรักฟ้าเนี่ยเราสองคนเจอกันตอนที่ผมไปที่พัทยา แล้ว เราก็
ก็ไปกินข้าวกันนะคะ
ครับแต่หลังจากกินข้าวแล้วเนี่ยเราก็ไป
ก็ไปล้างจานค่ะ
ไปล้างจานใช่ แต่หลังจากล้างจานเสร็จเนี่ยเราสองคนก็เลย
ก็เจ็บเก็บจานไงคะ
คุณจะขัดอะไรนักหนาเนี่ย คุณแม่ครับ งั้นตรงๆมาเลยแล้วกัน ผมกับรักฟ้าเนี่ย เรามีอะไรกันแล้วครับ
ไม่ผิดอย่างที่ฉันคาดไว้เลยฮะ ผู้หญิงใจง่ายไง เห็นว่าแกรวยไงตาวิทย์ฮะก็เลยอ่อยใส่หืมแกมันก็โง่ฮะเป็นพลาดท่าเสียทีผู้หญิงปะเนี่ยเฮ้ย
คุณนายคะลดมโนลงสักบ้างนะคะ
แกมันไม่ต้องมายอกย้อนฉัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไหนๆมันก็ไหนๆแล้วนะฮะฉันจะชดเชยให้เรื่องมันจะได้จบจบ
โอ้โหคุณแม่
ชดเชยยังไงคะ
แกอยากได้เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยมาแล้วนิสัยคนรวยที่แท้ทรูเอะอะเอะอะใช้เงินแก้ปัญหา
สองแสนแล้วก็กลับบ้านไปเลยเลิกยุ่งกับลูกชายฉัน
คุณนายคะ ฉันมีพร้อมเพย์นะคะหรือว่าจะ mobile banking ดีคะ
นี่ทำอย่างนี้ได้ไงเรา เราสองคนตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่คุณก็แม่คุณให้ฉันมากกว่าฉันก็มีสิทธิ์เลือกไหมได้เงินแถมได้กลับบ้านด้วยใครจะไม่เอา
จริงงกเอ้ย งั้น ฉันให้แกสามแสนเลย
โอเคงั้นทำต่อ คุณนายคะ คิดว่าฉันเนี่ยจะยอมแลกเกียรติยศ กับชื่อเสียงของฉัน กับอีกแค่เงินสองแสนเนี่ยเหรอคะ
ผู้หญิงอย่างหล่อนเนี่ยมันมีเกียรติยศกับเขาด้วยอย่างนั้นเหรอฮะ เอาไปสามแสนเลย
โอ้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนูก็เป็นแค่นักมวยโนเนมธรรมดาธรรมดาค่ะไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ
สามแสนห้าฉันให้เธอสามแสนห้า
แต่ ถึงยังไงเนี่ย ฉันก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้หญิง กับอีเงินแค่เนี่ย มันไม่มีทางมาทำลายศักดิ์ศรีฉันได้หรอกนะคะ
สี่แสนพร้อมโอน
โอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นอะไรอย่างนั้นหรอกเนาะไอ้เรื่องศักดิ์ศรีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นยึดติดกันไปธรรมดาค่ะเนาะแม่เนาะ
ห้าแสน ผมให้คุณห้าแสนแล้วเลิกโยกโย้ยนะเข้าใจไหม
แต่ถึงยังไงเนี่ย ค่าของความเป็นมนุษย์ ไอ้เงินแค่นี้มันไม่มีทางซื้อได้หรอกนะคะ
หล่อนอยากได้เท่าไหร่บอกมาเลย
คุณแม่ครับคุณแม่จะให้รักฟ้าเท่าไหร่รักฟ้าก็ไม่เอาหรอครับ
เฮ้ยคุณฉันเอา
คุณแม่ ผมยังไงผมต้องรับผิดชอบครับคุณแม่อยากมีได้ขึ้นชื่อว่ามีลูกชายเร็วๆที่มีอะไรกับผู้หญิงแล้วก็ทอดทิ้งเขาไปอย่างเงี้ยฮะ
อุ้ย ฉันว่ามันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละฮะ ใช่ว่าแกจะเป็นฝ่ายไปบังคับเขามาซะเมื่อไหร่แล้วฮะตวิทย์แล้วอีกอย่างนะแกสองคนก็เพิ่งจะรู้จักกันไม่ได้รักกันด้วยนะอยู่กันไปมันก็ไม่รอดหรอก
แต่ผมเชื่อนะครับคุณแม่ว่าเราสองคนเนี่ยยังไงวันหนึ่งก็ต้องรักกันได้คุณแม่ไม่ต้องห่วงไป เห็นไหมครับ
นี่คุณ ฉันว่านะแม่คุณเนี่ยใช้เงินแก้ปัญหานะไม่โอเลยอะ
เฮ้ยนี่คุณทำมาเป็นปากดี คุณนั่นแหละได้เงินกลับมาห้าแสน happy เลยดิ
แน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ส่องอะไร นี่คุณคุณไปหลบอยู่ตรงนู้นเลย แต่คุณอยู่เงียบห้ามส่งเสียงเข้าใจป่ะ
ดูหนังโป๊ปะ
หนังโป๊บ้านคุณนะดินี่ผมจะโทรหาแฟนผมถ้าเกิดว่าคุณโผล่มาแล้วเขาเห็นนี่ก็ ความแตกพอดี ไป
อืมไม่รู้นี่ คุยกับแฟน
นี่ เอาหัวลงไปอีก ลงไปอีกมันเห็นอยู่ เออแล้วอย่าโผล่ขึ้นมานะ
อะไรนะ
บอกว่าอย่าโผล่ขึ้นมา
รู้แล้ว
อย่าโผล่มานะ
ว่าไงคะลวิท
อ๋อสวัสดีครับเล็กซี่คือ ผมจะโทรมาถามคุณว่าคุณเคลียร์งานเป็นไงบ้าง
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะหรือว่าคุณอยากให้เอ่อเล็กซี่บินไปก่อนคะ
แค่ถามดูแต่ว่าเล็กซี่ก็เคลียร์งานของเล็กซี่เสร็จแล้วเล็กซี่ค่อยมาแหละถูกแล้ว อือ
โอ้ ฝรั่งสวยนะ
เอ่อลวิทใครอยู่ในห้องคุณนะคะ
ไหนไม่ไม่เห็นมีใครเลยผมอยู่คนเดียว
แต่เล็กซี่เห็นจริงๆนะคะเป็นผู้หญิงค่ะ
ซีเล็กซี่ตาฝาดหรือเปล่าผู้หญิงจะมาอยู่ในห้องผมได้ยังไงครับ
ไม่ใช่คุณแอบนอกใจเล็กซี่นะคะ
คุณผมจะทำแบบนั้นทำไมอะเอางี้ดีกว่าเล็กซี่ผมว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะเล็กซี่จะได้รีบไปเคลียร์งานของเล็กซี่ให้เสร็จแล้วเล็กซี่จะได้บินมาหาผมเร็วๆไงดีไหมครับ
ค่ะไว้คุยกันค่ะ
บ๊ายบายอย่าคิดมากนะไม่มีอะไรหรอก นะ อืม คุณ
อะไร
เมื่อกี้โผล่ขึ้นมาทำไม
โอ้ฉันก็แค่อยากเห็นแฟนคุณน่ะแหมเป็นฝรั่งสวยเชียว คุณสองคนคงคบกันมานานเนาะคุณสอนภาษาไทยเขาพูดคล่องเชียว แต่ เอาจริงนะคุณ ฉันว่า เขาไม่น่ามาคบคุณเลย
ทำไม คนอย่างผมเป็นอะไร
อืม จะให้ฉันพูดจริงเหรอ
มาขนาดนี้เราพูดมาเถอะ
เอาแน่นะคุณคุณรับไหวนะ
ไหวพูดมาดิ
โอเค อยู่ดีๆก็ง่วงเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนละกัน
เอ้าคุณเฮ้ยคุณคุณยังไม่ได้บอกเลยนะว่าคนอย่างผมมันทำไม นี่คุณได้ยินผมพูดไหม ผมถามว่าคนอย่างผมทำไมบอกมาดิ
นี่คุณ ฉันจะอาบน้ำ คุณห้ามแอบมาดูฉันนะ
คุณ ผมไม่แอบดูท่อนไม้เสียสายตาหรอก
อย่าแอบดูแล้วกัน
เออ
อ้าวเฮ้ย กะปิ ปลาแห้ง ไอ้รักมันไม่ได้เอาไปนี่หว่า อย่างนี้ลูกค้าก็หนีหมดอยู่วะเนี่ย เฮ้ยหรือว่า หรือว่าเราจะไปให้มันดีวะ
เฮ้ย กินดีๆดิโอ้ เฮ้ย จอร์จรับดิ
พี่รัก
หืม
คุณสิงห์โทรมา
คุณสิงห์เหรอ นี่แกอย่าพูดอะไรเด็ดขาดเลยนะเข้าใจปะ
รู้หรอกนะจอนไม่บอกคุณสิงห์หรอกว่าพี่รักไม่ได้มาชกมวยแต่มาเป็นเมียคุณรวิทย์
หืมไม่ต้องย้ำ เงียบๆเลยนะ จ้าลุงว่าไงจ้า
เฮ้ยไอ้รัก ไอ้กะปิไอ้กุ้งแห้งออนไลน์อะไรของเองเนี่ยเองจะเอาไงวะ ฮะเดี๋ยวลูกค้าหนีหมดด้วย
เออใช่กะปิ เฮ้ย จอร์จ เช็คเฟซบุ๊กดิ เฮ้ย ลืมไปเลยอะเป็นไงบ้าง
ลูกค้าเข้ามาเต็มเลยพี่รัก
จริงเหรอเขามาซื้อเหรอ
เปล่าเขามาด่า เขาบอกสั่งของมาเป็นชาติแล้วยังไม่ได้สักทีเนี่ย
โอ้ยแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงอะ
เฮ้ยถึงจะให้ข้าไปให้เองอะ
เฮ้ย ดีเหมือนกันลุงลุงงั้นลุงมาส่งให้ฉันหน่อยนะนะรบกวนหน่อยนะลุงฮะ อย่า อย่าให้มา เออใช่ลุงลุงลุงคือไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันว่าลุง ลุงส่งไปรษณีย์มาก็พอลุงไม่ต้องมาถึงนี่หรอกไกลเออ
เฮ้ย ทำไมข้าจะไปไม่ได้วะข้าไปส่งให้ก็ได้ปะโถเอ้ยข้าจะได้ดูด้วยว่าเองอยู่กันยังไงแล้วก็จะได้ไปดูค่ายมวยคุณลวิทย์ก็ด้วยเผื่อเขามีอะไรจะได้ปรึกษาข้าได้
เออลุงลุงลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือค่ายมวยเขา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 ยังไม่เสร็จอะจ้ะเออฉันฉันว่าลุงอะส่งไปรษณีย์มาก็พอยังไม่ต้องมาหรอกเนอะไว้วันหลังนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฉันค่อยโทรไปเรียกแล้วกันนะลุงเออนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันส่งที่อยู่ที่นี่ไปให้โอเคนะ
เฮ้ยไอ้รัก ทำไมต้องกันท่าขนาดนี้วะฮะเอ็งมีพิรุธอะไรป่ะวะเนี่ย
ลุงพี่ลงพิรุธอะไรเหรอไม่มีหรอกเนาะเออเออลุงแค่นี้ก่อนนะคือคุณโรบิเขาเขาตามฉันแล้วอะแค่นี้ก่อนนะ bye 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 ลุง bye เออ เกือบไปแล้วไหมอะ
อ้าวคุณรักจอร์จหิวเหรอคะโอ้ยขอโทษค่ะวันนี้โซมีลงมาช้า
อ๋อ เออไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะปกติเออรักกับจอร์จจะตื่นเช้ามาทำข้าวเช้ากินอยู่แล้วอะค่ะเป็นนิสัยอยู่แล้วค่ะ
อ๋อต้องไปเตรียมซ้อมมวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวซอนมีเตรียมอาหารที่บำรุงร่างกายดีกว่าค่ะเนาะ
อ๋อเออเออคุณคุณคุณซอนมีค่ะ
คะ
คือคุณซอนมีพอดีมีที่อยู่บ้านหลังนี้ไหมคะ พอดีจะให้ญาติส่งของมาให้อะค่ะ
ถ้าเธออ่อนแอก็แพ้ไป ถ้าเธออ่อนใจ